สวัสดีทุกท่านนะคะ ส่วนสำหรับในตอนนี้ค่ะ เรายังคงอยู่กันภายในงานของมอเตอร์โชว์ค่ะ แต่สำหรับตอนนี้มารีพาทุกท่านมาเดินเล่นกันที่บูธของนิสสันค่ะ และสำหรับในช่วงโอกาสนี้ได้รับเกียรติจากทางท่านผู้บริหารด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยขออนุญาต ให้แนะนำตัวเองให้กับชาว banmuangonline ได้รู้จักกันหน่อยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ วรัฐาไกรวิไกรนะครับ ผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไปสื่อสารองค์กรครับผม
ค่ะ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้เรากำลังพูดคุยเล่นกันแบบสนุกสนานมากเลยนะคะ
<laughs> ใช่ครับ
ซึ่งสำหรับบูธของนิสสันภายในปีนี้เนี่ย เรามีเป็นรุ่นไฮไลท์อะไรบ้างคะ
ครับ ก็ขออนุญาตนะครับ คันนี้นะครับเป็นพระเอกของงานในวันนี้นะครับ
อืม
ก็คือเอ่อเราเปิดตัว Serena e-Power ตัวใหม่เลยนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นรถที่หลาย ๆ คนรอคอยนะครับ
อืม พูดมาขนาดนี้แล้ว เราเอ่ออยากให้ฟังเป็นสเปคก่อน หรือเป็นราคาก่อนดีคะ
ขออนุญาตขายของก่อนดีไหมครับก็ขออนุญาตขายของว่าคันนี้นะครับก็เป็นรถ
<laughs> โอเคค่ะ อืม
เอ็ม พี วี นะครับ หรือว่ารถมินิแวนที่ค่อนข้างได้รับความนิยมในญี่ปุ่นมากนะครับก็เรียกว่าครองใจลูกค้าชาวญี่ปุ่น
อืม ค่ะ
แล้ววันนี้ก็มาที่ประเทศไทยแล้วนะครับ แล้วก็เซรีน่าเนี่ยมีความโดดเด่นหลาย ๆ อย่าง นอกจากความใหม่ของเขาคือเครื่องยนต์นะครับ เราใช้ e-power ที่เป็นเครื่องยนต์แบบของนิสสันโดยเฉพาะ
อืม
ก็คือมีเครื่องยนต์สันดาปไปปั่นไฟ
ค่ะ
นะครับ ขับเคลื่อนเป็นรถยนต์ไฟฟ้านะครับ แล้วก็ภายในเนี่ยผมว่าหลาย ๆ ฟังก์ชันหรือฟีเจอร์เนี่ยลูกค้าชอบก็คือประตูสไลด์
อ
นะครับ ประตูสืไลด์นะครับ
ม ค่ะ
แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยนอกจากประตูสไลด์แล้วยังมีประตูหลังที่เปิด สอง ชั้นได้ด้วยครับผม
อ๋องั้น งั้นเดี๋ยวขออนุญาตลองดูได้ไหมคะว่าเป็นยังไง
อ่ะได้ครับ ได้ครับผม
กลัวทุกๆท่านจะไม่เห็นภาพด้วย
เชิญครับผม
<laughs> เชิญได้เลยค่ะ ต้องยังไงนะคะ
ก็ไม่มีอะไรเลยครับ ประตูก็เปิดปกตินั่นแหละครับ
อืม ค่ะ เอ๊แต่จะเป็นแบบบานสไลด์แบบนี้ก็จะมี
ก็ ใช่ครับก็จะเหมาะกับการเข้าออกนะครับแล้วก็พับเบาะเปลี่ยนไปมาก็นั่งแบบเจ็ดที่นั่งนะครับ
อ่า ว้าว
เรียกว่าสะดวกสบายแล้วก็เหมาะกับสังคมที่เรากำลังเปลี่ยนไปในเรื่องของผู้สูงวัยนะครับสังคมสูงอายุหรือว่าครอบครัวที่เดินทางเป็นหมู่คณะ
ค่ะ อ่า
ผมว่าอันนี้น่าจะเหมาะสม
ค่ะหรือไม่ต้องสูงวัยแบบมารีก็นั่งได้
ครับ นั่งสบายด้วยครับ นั่งสบายด้วยครับ
<laughs> นะคะ เรียกได้ว่าเหมาะกับทุกๆท่าน
ครับผม
อย่างแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะคะ ก็เรียนเชิญกันได้เลย แต่วันนี้ต้องบอกโอ้โห ถ้าเกิดเป็นตอนนี้เลยที่เอามาโชว์ อันนี้สีเด่นมาก
อันนี้เป็นสี เอ่อ เรียกว่าสีหลักดีกว่านะสีขายของอะนะฮะ
อ่า
ครับผมเป็นสีฟ้าครับผม
ค่ะ อ่า อืม ก็เอาเป็นว่าใครที่อยากจะแบบโดดเด่น ให้รู้ไปเลยว่านี่คือ
อ่า
Nissan Serena ก็แนะนำรุ่นนี้
เด่นกว่าใครแน่นอน ครับผม
นะ สวยงามสง่างามนะคะ ก็ใครที่สนใจอยากจะมาทดลองกันก็เชิญกันได้ภายในงานมอเตอร์โชว์ได้เลย
มีทดลองในงานเลยครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นพูดมาขนาดนี้แล้ว หนูสามารถทราบราคาได้หรือยังคะ
โอ้โหยินดีครับ ราคาก็เป็นราคาที่หลาย
<laughs>
ๆ คนอ่าชอบเนาะ เราเราขอบอกว่าถูกน่าจะถูกใจกับคนที่กำลังมองหา
อืม
ก็ขออนุญาตราคาเป็นเนี่ยหนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น
อืม
นะครับ
ราคาดีมเลย
จ่ายล้านเจ็ดมีทอนนิดหน่อย
ค่ะนี่
นะครับ ครับผม
เพราะฉะนั้นราคานี้คือต้องมาจองที่งานเท่านั้น
อ่าสามารถจองได้ที่ผู้จำหน่ายนิสสันทั่วประเทศได้ด้วยครับผมนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้ามาลองที่งานก็จะได้ทดลองขับ
อืม
นะครับ อยากอยากฝากไว้สำหรับลูกค้าที่สนใจครับ
ค่ะ อ่า ก็เรียกได้ว่าอันนี้เป็นแบบรุ่นไฮไลท์เลยที่อยากจะแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักใช่แล้วแต่จริงๆต้องบอกว่าภายในงานก็ยังมีอีกหลากหลายรุ่นใช่ไหมเอ่ยค่ะ
รุ่นไฮไลท์ของ บูธเราเลยใช่ครับ ใช่ครับ เราก็ยังมีหลาย ๆ รุ่นนะครับ ที่เป็นรถที่เอ่อลูกค้าชอบของนิสสันอย่างเช่นเซรีน่าตัวรุ่นก่อนหน้านะครับ
ค่ะ อืม
ใช้เครื่องยนต์ไฮบริดหรือว่าจะเป็นกระบะนาวาร่านะครับ
ค่ะ อืม
หรือว่าคลิกเนี่ยขับสนุกแน่นอน ก็ฝากไว้เผื่อใครสนใจมาดูรถ
ค่ะ
ซึ่งเรามีโปรโมชั่นจัดเต็มสำหรับงานครับผม
อ่ามีโปรโมชั่นจัดเต็มอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นโชว์รูมนิสสันใกล้บ้านท่านก็ได้
ครับผม ใช่ครับ
หรือจะมาที่งานนี้ก็ได้
ได้เลย
แต่จริงๆแนะนำมาที่งานดีกว่า มาพูดคุยกันกับ
อ่า
บรรดาพี่ๆที่ปรึกษาด้านการขายหลากหลายท่าน มีทั้งหล่อๆ มีทั้งสวยๆ ใช่ไหมคะ
ก็ทองนิสสันก็หล่อสวยแน่นอน
<laughs> อ่ะเอาเป็นว่าใครที่สนใจนะคะ
<laughs> ครับผม
ก็เรียนเชิญกันได้นะคะ อยากจะให้มาสัมผัสกับประสบการณ์จริงๆเนี่ยจะได้มาดูจริงๆว่าของจริงสวยขนาดไหนที่นั่งกว้างขวางสักแค่ไหนก็อย่าลืมมาเยี่ยมชมกันได้ ภายในงานของมอเตอร์โชว์นั่นเอง เพราะฉะนั้นสำหรับในวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับ
จริงๆต้องบอกว่านอกจากจะครองใจคนญี่ปุ่นแล้วก็จะครองใจคนไทยด้วยใช่ไหมคะ
<laughs> ผมว่าแน่นอนนะ
ไอ
ประมาณนั้นลูกค้าชอบ
้ <laughs> ค่ะ
เดี๋ยวถ่าย insert เราก็ได้ครับ
ได้ค่ะอันนี้ก็ปิด